เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนในช่วงนี้นะครับเริ่มติดด่านตันไปต่อไม่ไหว และไม่รู้จะต้องทำอะไร เราจะต้องฟาร์มด่านไหน จะต้องพัฒนาตัวละครแบบไหน เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถลุยด่านได้เรื่อยๆ ใน part นี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up
หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ
โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรานะครับผมจะต้องขอบอกเพื่อนก่อนนะครับว่า ID แต่ละคนในช่วงเริ่มต้นหรือว่าที่เล่นน้ำปัจจุบันเนี่ยมีตัวละครที่เหมือนกันไม่เหมือนกัน และบางคน C0 บางคน C2 C3 C4 C5 C6 ซึ่งระดับการเล่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปครับใน part นี้ครับเราจะแค่แบบยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่ติดด่านไปต่อไม่ไหวไม่รู้จะทำยังไง หรือว่าจะฟาร์มอะไรดีที่ทำให้ตัวละครภายในทีมของเราเนี่ยเติบโตหรือว่า step up ได้นะครับซึ่งใน part นี้นะครับผมแบ่งออกเป็น 6 หัวข้อหลักๆนะครับผมซึ่ง ID ที่ผมจะใช้ยกตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งใน ID ที่ผมเล่นในตัวเกม Seven Knights Rebirth เช่นเดียวกันครับก็จะเป็น ID เน้นฟาร์มเป็นหลักแล้วก็สะสม ruby ไว้สุ่มตัวละคร อันดับแรกครับในส่วนของหัวข้อที่ 1 ที่จะต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนเลยนั่นก็คือการดูตัวละครที่เรามีภายในตัวเกม Seven Knights Rebirth ซึ่งตั้งแต่เราเล่นเกมมาครับทุกคนจะทราบกันดีว่า step การปั้นทีมเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 ทีมหลักๆ ซึ่ง 5 ทีมหลักๆเนี่ยประกอบไปด้วยทีมอะไรกันบ้างครับ step ที่ 1 ครับนั่นคือทีม meta สายกายภาพ จะต้องบอกก่อนว่าทำไมกายภาพถึงกลายเป็น meta ในช่วงต้นเกม เพราะว่าตอนต้นเกมครับเพื่อนๆจะสามารถหาตัวละครแทโอได้เว้ยทุกคน ซึ่งแทโอเนี่ย C0 ก็เก่งครับ C2 ก็จะเก่งมาก แล้วก็เก่งสุดๆ ตรงที่เป็น C6 ซึ่งในช่วงเริ่มต้นครับเราจะแนะนำว่าให้ทุกคนหาแทโอให้เป็น C2 ให้ได้ แต่ถามว่า C0 เริ่มมาเล่นได้เลยไหมเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเราจะเน้นในส่วนของทีมสายกายภาพอยู่แล้ว ดันกายภาพไปจนถึง8-1นะครับหรือว่า 7-1กำลังดีเลย แล้วหลังจากนั้นครับก็จะเข้าสู่เฟสที่ 2 นั่นก็คือทีมฟาร์ม raid สำหรับทีมฟาร์ม raid นะครับมันจะต้องมีองค์ประกอบหลักๆอยู่ 2 อย่างครับผมอันดับแรกครับคุณจะต้องดูว่าทีมของคุณที่มีเนี่ยคุณฟาร์ม raid อะไรได้บ้างครับสำหรับ raid ที่จะมีในการฟาร์มในช่วงเริ่มต้นจะมีในส่วนของมังกรแล้วก็วัว ส่วนไฮดราเราจะยังไม่รีบนะครับเราจะฟาร์มตอนที่เราแบบไปถึงบทที่ 10 11 12 หรือว่า 14-1 เราค่อยไปฟาร์มไฮด้าในช่วงนั้น การที่เราจะฟาร์มบัวกับมังกรได้เพื่อนๆจะต้องดูองค์ประกอบของทีมของเรา ในกรณีที่ ID เพื่อนๆนะครับสตาร์ทมาเนี่ยสุ่มกาชาไปเรื่อยๆปุ๊บได้เอสปาด้ามา เพื่อนๆสามารถไปฟาร์มใน dungeon วัวได้เลย เพราะว่าเอสปาด้าครับ C0 ค่อนข้างเก่งครับ สามารถจบวัวแบบชั้น 9 ชั้น 10 ได้แบบสบายๆ และตัวเขาเนี่ย C0 ใช้งานได้เลยนะฮะทุกคน สามารถหาเส้นในส่วนของพวกอัตรา critical damage critical ได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้าในกรณีที่แบบเอ้ยพี่โอ้โห ID ผมแม่งมันไม่ได้สักทีว่ะผมจะไปทำยังไงดี แนะนำว่าให้ไปในส่วนของมังกร ถามว่าทำไมต้องมามังกรครับ เพราะว่ามังกรเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกเซตพลังโจมตีต่างๆ แล้วก็ความเสียหายทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมว่าการปั้นทีมมังกรครับหนึ่งเลยครับอีวานยูอิสองตัวละครเนี่ยคุณปั้นคุณได้ใช้งานในการไต่ stage อยู่แล้วนะครับยังไงก็คุ้มค่าแน่นอน ประหยัดทรัพยากรได้เยอะมาก ส่วน dealer แนะนำครับก็เซอินจะเป็นวันที่ 21 แล้วก็ราเชล ตัวน้องราเชลนะครับสามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่แจกฟรีในช่วงเริ่มต้น สามารถปั้นราเชลใช้งานได้เลย แล้วก็ทำให้ตัวน้องเนี่ยลงได้หลายทีมมากๆในช่วงต้นเกมนะครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่มีเอสปาด้าปั้นมังกรคุ้มที่สุด เพราะว่าถ้าเราไปปั้นวัวครับเนี่ยแบล็กโรสก็ต้องปั้นคารอนก็ต้องปั้น ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเปลืองทรัพยากร ซึ่งเอาจริงๆไหมคารอนมันสามารถใช้ได้หลายบทบาทก็จริง แต่องค์รวมนะครับรู้สึกว่ามันค่อนข้างเปลืองทรัพยากรและ dealer เราจะต้องปั้น sniper ให้เป็นตัว damage หลักของเรา ในส่วนนี้ครับถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมรู้สึกเสียดายทรัพยากร ไปลงมังกรก่อน วัวยังไงตามหลังก็ยังทันนะครับ ทุกคนจบชั้น 10 ได้แน่นอนนะฮะ พอเราได้ในส่วนของทีมฟาร์มเรสแล้วนะครับผมเราก็เอาอุปกรณ์ที่เราได้ครับมาพัฒนาตัวละครทีมหลักที่เป็นสายกายภาพ อย่างที่เคยบอกไปก็จะมีแทโอนะครับมีกล้าหาญถ้าทุกคนมีนะในช่วงเริ่มต้น แล้วก็จะมี UE อีวานสามารถใช้ประมาณนี้ไปก่อนได้เลยครับ ส่วนอีก support อีกตัวหนึ่งครับ คุณสามารถเอารีน่ามาใช้งานได้นะครับ ใช้ formation แบบหน้า 4 หลัง 1 นะครับ ก็จะทำให้ตัว damage เราปาดได้แรงๆ จนกระทั่งเพื่อนๆเนี่ยไปจบ 14-1 ได้ เมื่อเพื่อนๆจบ 14-1 แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดของฝันร้ายนะครับผมสำหรับฝันร้ายเนี่ยเราจะต้องฟาร์มในรูปแบบไหนกันบ้างสำหรับฝันร้ายเนี่ยจะต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าอย่างน้อยเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีทีม 2 ทีมหลักๆครับก็คือทีมกายภาพที่เพื่อนปั้นณปัจจุบันและอีกทีมหนึ่งครับก็จะเป็นทีมสายเวท แต่ในส่วนของสายเวทครับถ้าคุณยังไม่มีนะครับในส่วนของเมลครีก็เอาในส่วนของตัวละครน้องยนฮีผมเชื่อว่าทุกคนเล่นมาสักพักเนี่ยทีมที่2เนี่ยน่าจะมีตัวละครเพียงพอในการใช้งาน ถามว่าจะได้ต้องปั้นทั้งหมด 2 ทีม เพราะว่าในการลงฝันร้ายครับคุณจะต้องเคลียร์ทั้งหมด 2 ทีมเป็นหลักนะครับและในแต่ละตัวละครเนี่ยการเล่นก็จะแตกต่างกันไปนะครับในกรณีที่เราไปฟาร์มฝันร้ายอย่างน้อยอ่ะคุณจะต้องฟาร์มฝันร้าย1-1ให้ได้ ต่อให้คุณจะยังไม่สามารถแบบจบบทที่ 1 ของฝันร้าย หรือว่าติดฝันร้าย1-10 1-20 หรือว่า1-30 ก็ตาม แต่ถ้า1-1 สามารถฟาร์มได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่า1-1ที่เราจะฟาร์มครับตัวละครที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้แค่ 2 ตัวละคร ซึ่งใน2ตัวละครนั้นอ่ะมันจะมีตัวละครอะไรบ้างครับก็หลักๆเลยก็คือแทโอได้ใช้แน่นอน ส่วนอีกตัวหนึ่งครับผมจะแนะนำเป็นในส่วนของกล้าหาญเพราะกล้าหาญเนี่ยทำในส่วนของเซตอัตรา critical แล้วก็ความเสียหาย critical C0 เนี่ยคือสามารถฟาร์มฝันร้าย1-1ได้แบบ สบายมากส่วนอีกหนึ่งตัวละครครับก็จะใช้เป็นในส่วนของตัวละครน้องยอนฮีแต่ตัวละครน้องยอนฮีครับ C0 ฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้แต่เงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวน้องยอนฮีครับเพื่อนๆจะต้องทำค่าโจมตีเวทค่าอัตรา critical แล้วก็ damage critical ที่ค่อนข้างสูงที่จะทำให้ตัวน้องสามารถทำ damage ได้แรงซึ่งในส่วนนี้ครับผมก็เลยมองว่าไม่ค่อย คุ้มเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆมีกล้าหาญอยู่แล้วคุณปั้นกล้าหาญแล้วก็แทโอที่เราปั้นอยู่แล้วเนี่ยสองตัวละครเนี้ยฟาร์มในส่วนของฝันร้ายได้เลยเพราะว่าการที่เราฟาร์มฝันร้ายครับหลายๆคนจะเริ่มติดพวกอย่างที่บอกไปว่า1-10จนถึง1-30ใช่ไหมครับเริ่มติดไปต่อไม่ไหวแล้ว เราไปฟาร์มฝันร้ายเพราะเราจะเอาอะไรเหรอนั่นก็คือสิ่งที่เราไปฟาร์มฝันร้ายนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือพวกประดับตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งประดับเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่4ดาวนะครับที่เป็นพื้นขาวปกติจนถึงพื้นส้มนะครับซึ่งไอประดับแต่ละชิ้นครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นออฟรองเนาะแล้วก็ออฟหลักไอออฟหลักนี่แหละครับเราจะเอามาใส่ให้กับตัวละครที่เรามีณปัจจุบันถามว่ามันช่วยได้เยอะไหมบอกได้เลยครับว่าช่วยได้เยอะมากๆยิ่งถ้าเรามีทีมในการฟาร์มที่ดีนะครับการฟาร์มพวกเนี้ยมันจะ easy มากๆเลยทุกคนนะฮะ เวลาเราฟาร์มครับเราก็จะไปในโหมดฟาร์ม ruby เนาะแล้วก็ฝันร้าย1-1กดเข้าไปครับอันนี้ก็จะเป็นเซตอัศวินที่ผมใช้ก็คือจะใช้ในส่วนของตัวละครแทโอแล้วก็ตัวละครยอนฮีในกรณีที่ยอนฮีเรายืนไม่ไหวแต่ถ้ายอนฮีเรายืนไหวครับใช้ยอนฮีตัวเดียวครับแล้วก็บิสกิตเอาออกได้เลยเป็นตัว buff ออกแต่ถ้าคุณมีในส่วนของตัวละครอื่นนะเช่น ผมได้กล้าหาญมาปุ๊บผมก็ใส่กล้าหาญลงไปแล้วก็ตัวนี้ผมก็เอาออกปกติเลยนะครับผม นี่ตัวนี้เราก็สามารถปรับเซตได้แล้วก็ใช้ skill ไป นี่ลองดูเซตประมาณนี้แล้วก็จากนั้นครับให้ทุกคนดูว่าทีมที่เรามีมันสามารถฟาร์มได้ไหวแล้วหรือยังนะครับอันนี้เราก็กดเปลี่ยนอัศวินอัตโนมัติกดเริ่มต่อสู้จากนั้นก็รอดูสถานการณ์ว่าเนี่ยที่เราปั้นมาสามารถฟาร์มฝันร้ายไหวแล้วหรือเปล่า ก็ดูไปปุ๊บแทโอก็ปาดปกติครับต่อให้ตายหมดก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเขาใช้2 skill แล้วเวลาเขาตายแล้วเกิดขึ้นมาในกรณีที่เป็น C2 เนี่ยเขาจะ reset skill ทั้งหมดของเขาแล้วก็อยู่กับเราเป็นอีก2 turn ก็สามารถใช้ skill ต่อเนื่องได้ก็จะเป็นวิธีการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราฟาร์มครับมันก็จะมีในส่วนของการการันตีประดับเนาะตอนที่เราฟาร์มครบ 15,000 รอบก็จะได้แน่นอนซึ่ง step การฟาร์มแบบนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้ในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็ประดับเพิ่มเติมทำให้เราสามารถเอามาพัฒนากับตัวละครเนี่ยให้เก่งได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองตอนนี้เราก็ลองดูผลประกอบการว่าทีมเราเนี่ยสามารถฟาร์มไหวแล้วหรือยังไม่ต้องที่จะรีบในการไปไต่ด่านที่สูงนะครับเราเอาแค่แบบว่าตัวละครเนี่ยสามารถไต่ step ไปได้เรื่อยๆก็เพียงพอแล้วนะครับเอาให้แบบไปได้เรื่อยๆเน้นแบบเติบโตไปแบบตาม step นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต้องแข่งกับใครนะเราก็เล่นกับตัวเองไหวก็ไปต่อไม่ไหวก็พักประมาณนี้นะครับเราเริ่มฟาร์มฝันร้ายได้แล้วนะครับ step ต่อไปของเรานะครับเราจะทำอะไรครับนั่นคือการปรับสมดุลในการฟาร์ม ทำไมเราจะต้องปรับสมดุลในการฟาร์มเพราะว่า การฟาร์มนะครับมันก็จะมีหลายองค์ประกอบและปัจจัยที่แต่ละคนต้องการนะครับบางคนเนี่ยโอ้โหพี่ผมต้องการ ruby เว้ยอยากได้ ruby ไว้สุ่มกาชาเราสามารถไปซื้อ ruby ในร้านค้าแลกเปลี่ยนได้นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับซึ่ง ruby นะครับในการซื้อก็จะมีตั้งแต่50 ruby 80 ruby 100 ruby ถามว่าซื้อไปตั้งแต่50จนถึง80ขาดทุนไหมก็เท่าที่คำนวณมาก็ไม่ได้ขาดทุนครับแต่จะต้องบอกเพื่อนก่อนว่าที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อไปทำอะไรถ้าเพื่อนๆซื้อมาเพื่อฟาร์มอย่างเดียวยังไงก็ได้กำไรครับเพราะว่าเวลาตัวละครมันครบมันก็เติบโตแล้วก็ฟาร์มได้เรื่อยแต่ถ้าเพื่อนนะครับแบ่งไปฟาร์ม raid นะครับในส่วนของกำไรเพื่อนอาจจะลดลงไปนิดหน่อยนะฮะในส่วนนี้เราก็ต้องดูว่าความสมดุลในการฟาร์มเนี่ยเราจะฟาร์มอะไรเช่นในกรณีที่แบบพี่ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นเลยว่ะผมจะทำอะไรดีคุณก็ไปฟาร์มในส่วนของ ruby เป็นหลักนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเพราะว่าการฟาร์ม ruby เนี่ยในกรณีที่คุณเติมรายเดือนเนี่ยคุณจะฟาร์มได้ทั้งหมด400รอบแล้วก็ถ้าคนที่มีเวลาครับก็ไปฟาร์ม raid แล้วเวลาเราฟาร์ม raid ครับเราจะต้องดูว่าเอ้ยเราจะปั้นในส่วนของตัวละครตัวไหนนะครับปั้นทีมสายกายภาพทีมสายเวทปั้นตัว DPS ตัวแบกตัว buff ตัวเสริมต่างๆเราก็ต้องดูในส่วนนี้ว่าเราจะปั้นตัวไหนแล้วเราก็ปรับสมดุลในการฟาร์มในแต่ละวันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอากุญแจทั้งหมดมาทุ่มนะครับผมเราอาจจะต้องแบ่งเป็นนิดนึงสักประมาณ 1,000 ดอกนะครับมาฟาร์มอุปกรณ์สัก 1,000 ดอกไปฟาร์ม ruby แล้วก็แบ่งว่าเอ้ยแต่ละวันเราจะฟาร์มในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็พยายามอย่าใช้ ruby ในการซื้อกาชาสุ่มนะฮะทุกคนดองไว้หาตู้ pick up ที่เราต้องการหรือจะเอามาซื้อกุญแจมันจะคุ้มค่ามากกว่านะฮะ และเมื่อเพื่อนนะครับปรับในส่วนของสมดุลในการฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งที่อยากให้เพื่อนนะครับฟาร์มหามาเพิ่มเติมนั่นคือในส่วนของพวกหินอัพ skill ซึ่งหินอัพ skill เนี่ยเราสามารถหาได้หลากหลายคอนเทนต์มากๆครับแต่คอนเทนต์หลักที่เราสามารถหาได้แน่นอนเลยก็คือ Arena 1 เดือนครับเราจะสามารถหาได้ทั้งหมด 4 ก้อนนะครับผมซึ่งเป็นหินอัพ skill 2แสงเนี่ยเอาไว้อัพในส่วนของอัศวินระดับตำนานในส่วนของการไต่หอคอยเนี่ยทุกคนไปถึงได้แน่นอนแต่พวกนี้มันจะเป็น routine ที่เราจะต้องรับในแต่ละเดือนแล้วก็สงครามเบสเซ็ตนะครับเราก็สามารถแลกได้นะครับตรงนี้นะครับเดือนละประมาณ4ก้อนก็สามารถแลกได้เลยของรางวัลพวกนี้ครับถ้าเป็นหินอัพ skill 2แสงก็แนะนำว่าให้แลกหินอัพ skill มาก่อนเพราะว่าในส่วนของหินอัพ skill 2แสงครับเราจะเอามาอัพให้กับตัวละครหลักๆของเราส่วนของการอัพ skill เพราะว่าในการอัพ skill นะครับมันจะลง skill ได้ครั้งเดียวและถ้าตัวละครไหนลง skill ที่ต้องการก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยเราต้องการแค่2 skill 1 skill แล้วเวลาเราอัพตัวอย่างนะครับผมก็อัพไปก็ลุ้นว่าจะลงให้กระหา skill ไหนนี่ได้เป็น skill หนึ่ง ก็จะเป็นการ ทะลุทะลวงนะครับก็ damage แรงขึ้นนะครับเป็น 150% นะครับก็ skill ก็จะแรงขึ้นบางคนต้องการ skill ไหนเราก็ดูว่ามันลง skill ที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะว่าในส่วนของการปลดล็อก skill เนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครบิกิตหรือว่าตัวละครน้องรีน่าก็ตามนะครับยิง 40 ก็เก่งครับแต่ถ้าปลด skill ก็จะเก่งต่อได้อีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผม และอย่างต่อมาครับนั่นคือการปรับเปลี่ยนตาม meta ในแต่ละเดือน ซึ่งในส่วนนี้ครับเราจะต้องดูกันก่อนนะว่า meta ในแต่ละเดือนหรือว่าตู้ Pick Up ที่มีการอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันจะเปลี่ยน meta ในรูปแบบไหนกันบ้าง ในช่วงนี้นะครับที่ตัวเกมอัปเดตก็จะมีในส่วนของต้อนรับจันเพนถ้าใครอยากได้ตัวละคร O7K ที่เป็นตัวละคร rare หายากๆเอามาเล่น 3 ทีมได้แบบสบายๆไม่ว่าจะเป็นทีมสายกายภาพ ทีมเดทแล้วก็ทีมสายเวท ถ้าคุณสุ่มได้ก็จะดวงดี แต่ถ้าคุณเริ่มที่จะเลิกเล่นใหม่ ก็แนะนำว่าพยายามสุ่มหายได้สักตัวก็จะเป็นอะไรที่ดีกับเรามากๆ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งครับในส่วนของน้องคางูระ ส่วนตัวแล้วนะครับน้องคางูระเนี่ยเป็นตัวป่วน arena ในช่วงแรก พอสมควรเลยสำหรับใครที่อยากจะติด top หรือว่าอยากติดอันดับสูงๆครับเพื่อเอาแต้ม arena เอาไปแลกของนะครับตัวน้องก็ควรมีนะครับ C0 ก็พอครับเอามาเป็นตัวป่วนในทีม เพราะว่าตัวน้องเขาเนี่ยอยู่เฉยๆก็จ่าย passive ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นสายโจมตีและก็สายสมดุลอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือตัวน้องเขาเนี่ยจะต้องโดนโจมตีครบ 8 ครั้งถึงจะตายแน่นอนนะครับไม่นั้นก็น้องก็จะอยู่กับเราเป็นตัวที่ตายตัวแรก แต่อยู่เป็นตัวสุดท้าย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างโกง ซึ่งในแต่ละเดือนที่มีการอัปเดตครับเราก็ต้องดูว่า meta ในการปรับเปลี่ยนเนี่ยเป็นในรูปแบบไหน ถ้าตัวไหนเนี่ยป่วนๆใช้งานได้เอามาทำคอนเทนต์อื่นให้เราสามารถ step up ได้ก็แนะนำว่าควรสุ่มไว้นะ เหมือนตัวน้องคางูระที่เอามาเน้นในส่วนของ arena นะครับต่อให้เราจะไม่ใช่สาย arena ก็ตามครับแต่เซตน้องไว้ในทีมก็สามารถจบอันดับสูงๆได้แน่นอนนะต่อให้ทีมเราจะแบบไม่ได้ทีมสาย arena แบบจ๋าๆเลยนะครับแต่ละเซิร์ฟการเจอ top เซิร์ฟก็จะแตกต่างกันแต่เวลาเราสุ่มครับเราสุ่มรวมทั้งหมดอยู่แล้ว ยิ่งอันดับเราสูงก็จะได้ของรางวัลที่เยอะยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็พยายามปรับเปลี่ยนทีมตามสถานการณ์ต่างๆ ที่เราจะต้องเจอในอนาคตเอานะครับ และอย่างสุดท้ายครับผมนั่นคือการตะลุยคอนเทนต์ต่อจากนั้นนะครับหลังจากที่เราพัฒนาตัวละครปรับเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเซตปรับทีมแล้วก็ดู buff ต่างๆของตัวละคร การลุยด่านไม่ว่าจะเป็นหอคอยในเรื่องนะครับฝันร้ายหรือว่า normal สามารถลุยด่านต่อได้เลยแล้วก็ dungeon พัฒนาอย่าลืมเก็บตกพวกนี้ให้หมดนะครับผมก็จะทำให้ ID ของเราเนี่ยเติบโตได้เรื่อยๆ แบบมีประสิทธิภาพนั่นเองนะฮะเอาละครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดด่านตันไปต่อไม่ไหว ไม่รู้จะฟาร์มยังไง หรือว่าจะแก้ยังไงในดี ก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ